นี่คือการ แรลลี่หรือไปเจอลูกค้าเนี่ย <laughs> ดูสภาพ ว้าย แป๊บนึง อ่าให้ดู ความลำบาก <laughs> คืออะไรเนี่ย พี่น้องครับ พี่น้องครับ ถนนทำไมเป็นอย่างนี้ สมัครกลางคืนหรือไม่มาเลยดิ ดูดิครับ ลุยไหมครับชีวิต กับ Ford Ranger <laughs> ขำชีวิต ข้างทางเป็นป่าครับ เป็นป่าสับปะรด อันนี้เป็น สายไฟฟ้า แรงสูง อ้าวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา น่าจะเลี้ยวนี่นะ อ๋อใช่ <laughs> อ๋อ โชคดียังมีรถมาแล้วเนี่ย อุ่นใจมากับ Ford Ranger โอ้ยดูดิ ยังไงยังไง ข้างทาง โอเค ลุยต่อ ดูดูดู ชีวิต ไปดูข้างทางนะครับ ถึงยัง ทางปิดซะด้วย อ๋อถึงพอดี <laughs> ถึงร้านแล้ว โอเค ดูสภาพร้าน ครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ มา ลุย ลุยหาลูกค้านะครับ เป็นอะไรที่ไม่เคยมาเลยนะครับ เป็นเส้นทาง ครับ ฝ่า สวนอุตสาหกรรมนะครับเนี่ย มีแต่โรงงานทั้งนั้นเลย โอ้ชีวิต ชีวิตต้องสู้จริงๆเลยนะครับ ในการที่เอ่อ จะต้อง ทำงานทำมาหากินเนาะ นะครับสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วย โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมแถว ปลวกแดงนะครับ นะครับถนนเขาก็ดูโอเคอยู่นะครับอันนี้พอดีผมใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เขาไม่เคยมาเลยครับเส้นนี้เป็นเส้นที่ จะมีโรงงานอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เผื่อหลายๆคนเนาะเผื่อว่าอยากรู้ว่าใช้ชีวิตยังไงแต่ละวัน <laughs> บางวันก็ adventure อย่างเงี้ยครับเสี่ยง ไปทั่วแล้วครับ adventure มากเลยดีนะครับที่มากับ Ford Ranger นะครับเขาจะอุ่นใจนิดนึง <laughs> วันนี้ adventure สุดแล้วครับเพราะว่ามาในเส้นทางที่เราไม่รู้นะครับ ถ่ายไว้เป็น ที่ระลึกนะครับว่าวันหนึ่งเราได้มาอย่างนี้แล้วนะครับ เราได้เคยมานะครับก็นานๆครั้งได้ได้มานะครับเพราะลูกค้าเจ้านี้เขาย้ายร้านมาอยู่ตรง หลังนิคมอุตสาหกรรมนะครับเมื่อก่อนนี้ก็ไม่เคยมานะครับ ข้างทางก็จะเป็น นะครับโรงงานอุตสาหกรรมทั้งนั้นเลย ก็ไม่เคย ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับเต็มไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรม เดี๋ยวถ่ายแล้วก็จะไปลงในคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆที่ ช่อง สมพงษ์ชาแนลนะครับติดตามด้วยนะครับฝากฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ นี่แหละครับมาแล้วครับ เต็มไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมครับข้างทางนะครับ นะฮะนี่ก็โรงงานนะครับ สองข้างทางนะครับ อ่าชลบุรีอีสเทิร์นซีบอร์ดครับ อ๋อมาออกตรงนี้เองนะครับขอบคุณครับแค่นี้ก่อนนะครับขับรถก่อนครับคลิปนะครับเนี่ยครับโรงงานอุตสาหกรรมทั้งนั้นเลยนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมทั้งนั้นเลย เอาละก็ให้เลือกตรงนี้นะครับ ว้าว เลี้ยวตรงนี้เลี้ยวตรงนี้ โอ้โห ครับ เลี้ยวอีกนะครับ โอเคครับ